แล้วก็ให้งัดกระดองออกมา ถ้าเป็นตัวผู้มันจะไม่มีมันนะครับ มันจะเป็นสีส้มเข้มเป็นก้อนๆนะครับ
อ๋อ
อ่า แล้วตรงนี้ตรงตรงนี้เขาเรียกว่านมปู ให้เราแกะนมปูได้เลยครับเพราะนมปูเป็นที่เก็บ สิ่งสกปรกของนมปูครับของปูครับ อ่า แล้วข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นปากปู อันนี้ให้แกะปากปูได้เลยครับ เราอันนี้เราไม่กินอยู่แล้ว
อืม
อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ปู กล้าม แนะนำให้กดลงไปอย่างนี้นะครับ อ่า กดอย่างนี้จะแกะง่ายกว่า อ่า แล้วจากนั้นให้เราหันไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หักเข้าหาตัว
อ๋อ
นี่ครับ ถ้าเนื้อยังไม่ค่อยออกนะครับ ลองบีบ เนื้อจะค่อยๆออกมาอย่างนี้นะครับ ใช่ครับ ไม่ก็ช้อนเกี่ยวมาก็ได้นะครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ
ให้ให้น้อง
อ่า เดี๋ยวส่วนเป็นกล้ามนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้นี่นะครับ
เอาเลยเลยเลย
อ่า กล้าม อย่าไปคีบอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ตรงล็อก มันจะเป็นหลวมๆอย่างนี้
เออเออ
แนะนำให้ตะแคงอย่างนี้
อ๋อตะแกรงข้าง
ใช่ครับ แล้วก็กดไป อ่า
อืมโอ้ใช่ใช่
อ่า
อันนี้ใส่นี่ได้ไหม
ได้ครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ อ่า เอ่อ ปลา ปลาดุกครับ เนี่ย แต่ระวังตอนนี้เลยนะครับ เพราะบางตัวจะมีน้ำปูอยู่นะครับ อ่า นี่ครับ
อืมสวย
นี่ครับ โอเคครับ
สวยสวยสวย
ส่วนตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่าเคาะ
ใช้
อ๋อหนีบหนีบ
ใช่ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ใช้นี่ก็ได้นะครับ นี่ ไล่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 ให้เป็นแตกรอบก็ได้นะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ เนี่ย
อืม
นี่ครับ
โอเค
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคนะ